สวัสดีครับ ห่างหายไปนาน วันนี้จะมา ทำวิธีการส่ง email เป็นกลุ่มนะครับ ด้วย gmail นะครับ ก่อนอื่นเราก็ล็อกอินเข้ามาที่ gmail ก่อนเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดคำว่าเขียน นะครับ จากนั้นก็ตรงถึงเนี่ยเราก็ใส่ รายชื่อไปก่อน จะเป็น hotmail หรือ gmail ก็ได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่าง สอง อันครับ คลิกข้างล่างแล้วก็คลิกข้างบนทีนึงนะครับ มีกี่อันก็ใส่ไปเลยนะครับ นะ นะครับ หลังจากนั้นนะครับวิธีการนะครับสร้างกลุ่มให้เขาก็คือกดคำว่าถึงครับ หลังจากนั้นนะครับกดบันทึกเป็นกลุ่มนะครับ ใส่ชื่อกลุ่มนะครับ เรากดบันทึกนะครับ บันทึกกลุ่มแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เวลาเรา จะส่งอะไรนะครับ เราก็คลิกเลือกกลุ่มตรงนี้นะครับ กดเลือก นะครับ ลองดูนะครับ ทดสอบ หลังจากนั้นกดส่งปุ๊บ มันก็จะไปยัง สองรายชื่อ email ที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราจะเขียนอีก นะครับ เราก็กดถึงตรงนี้นะครับ เลือกไปที่กลุ่มผู้ดูแล เขาก็จะใส่ชื่อให้เราทั้งหมดเลยนะครับ เราก็ไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่ม ก็กดเลือกแล้วก็ส่งได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ